ครับ
Royal Kings ผลิตภัณฑ์เด็กจำกัด สามหมื่น บาทค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สามหมื่น บาทค่ะ คุณศักดานิรมนลักษมีสัจจมิตา สามหมื่น บาทค่ะ
ครับยังไม่หมดครับจะมีห้างไทยญี่ปุ่นจำกัดนะครับ สามหมื่น บาทครับโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม สองหมื่น บาทนะครับมีคุณอดิศักดิ์อมรชัยโรจน์กุล สองหมื่น บาทครับ คุณวิไลลิ้มปัญญาเลิศ สองหมื่น บาทคุณสุวินเพิ่มพูน สองหมื่น บาทคุณวิเชียรและดรสวนีเตชะไพบูลย์ สองหมื่น บาทนะครับดรมนวิภาประชันคดี สองหมื่น บาท พีไดมอนด์โลจิสติกจำกัด สองหมื่น บาทครับชมรมสันติสุขไทยอินเดีย สองหมื่น บาทคุณอำไพหานไกรวิไล สองหมื่น บาท ดรเกล้าสวงสุพงธร สองหมื่น บาทสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสอนการแสดงบางกอกรามา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ค่ะและยังมีอีกนะคะผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กพิเศษชุมชนทุ่งสองห้องค่ะ
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะสหกิจอลูมิเนียมจำกัด หนึ่งหมื่น บาทคุณธนพงษ์ลวพันธ์ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ วีรศักดิ์อินเตอร์เทรดจำกัด หนึ่งหมื่น บาท คุณสุภาวดีทัพมาลัย หนึ่งหมื่น บาทค่ะมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชน หนึ่งหมื่น บาท แคป ซี อี แอล จำกัด หนึ่งหมื่น บาทคุณโรตัมซิงนารัง หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณรุ่งนภาอัศวนิเวศ หนึ่งหมื่น บาทการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แพทย์หญิงรัตนาคุณยนต์ทองไทย หนึ่งหมื่น บาทและดรอาทิตย์อุไรรัตน์ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ยังไม่หมดครับยังมีต่อนะครับท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หนึ่งหมื่น บาทครับคุณรุ่งนภาอัศวนิเวศ หนึ่งหมื่น บาทคุณอมฤตศรีคุรุวาน หนึ่งหมื่น บาทครับคุณพันวงกฎสิริมูล หนึ่งหมื่น บาท พลตรีชัยนรงค์ด็อกเตอร์เลิศลักษณ์บุรุษพัฒน์ หนึ่งหมื่น บาท คุณสมศักดิ์บำรุงพืช หนึ่งหมื่น บาท คุณชูชัยประวินพงษ์พัฒน์ หนึ่งหมื่น บาท คุณวันชัยจงจิตนันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทครับคุณกสิดิตสุพงธร หนึ่งหมื่น บาทคุณทิพย์สลาลีสุพงธร หนึ่งหมื่น บาทการกีฬาแห่งประเทศไทย หนึ่งหมื่น บาทและคุณณภาพรละวพันธ์ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ค่ะและเรายังมีอีกหลายช่องทางนะคะนอกจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม แล้วนะคะเราก็ยังมีในส่วนของช่องทางการบริจาคผ่านธนาคารด้วยนะคะ
ใช่ครับเราใช้ชื่อธนาคารว่าบัญชีมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์ครับ
ค่ะ นะคะในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะคะสาขาถนนดินแดงค่ะเลขที่บัญชีนะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เก้า ส อง ห้า สี่ เก้า แปด ค่ะ ส่วนธนาคารกสิกรไทยนะคะ สาขาถนนอโศกดินแดงค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ สี่ เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ด รวมถึงเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่งด้วยนะคะ
ครับนอกจากนั้นนะครับทาง True และก็มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะครับก็ยังขอเชิญร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส บริจาคเพื่อสร้างศูนย์ส่งเสริมให้คนพิการทางสติปัญญาแบบครบวงจรให้มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะพี่ยอด
ครับ
พิมพ์ หนึ่งศูนย์ นะคะ เพื่อบริจาค สิบ บาท พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่า
หรือ หนึ่งร้อย เนี่ยนะคะเพื่อบริจาค
ครับ
หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ครับ
แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ของคุณผู้ชมไปที่ เก้าหนึ่งสองแปดแปด ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้เลยนะคะ
ครับ
เงินบริจาคนะคะ จะมอบให้กับทางมูลนิธิทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ครับร่วมบุญร่วมน้ำใจกันนะครับตอนนี้ก็ยังโทรกันมาได้เรื่อยๆนะครับทางเรายังรับบริจาคอยู่นะครับในขณะเดียวกันที่ท่านผู้ชมมีทานน้ำใจหลั่งไหลกันเข้ามาในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็มีเพลงเพราะๆจากนักร้องกิตติมศักดิ์ให้ท่านได้ติดตามชมกันด้วยนะครับตอนนี้มาในเพลงบัลลังก์เมฆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แผ่นฟ้าเบื้องบนกว้างไกลสุดสายตา เมฆขาวบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงามเฝ้ามองเมฆนั้น ล่องลอยไปบนฟ้าคราม งามดังฝันไฟ ไขว่คว้าเท่าไร ต้องการจะได้มา เมฆสวยบนฟ้า อยากนำมาชื่นชม แต่แล้วเมฆนั้น กลับลอยไปตามสายลม จาง และเลือนหาย เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไร สักอย่าง ที่ทุ่มเทไป คืนมา เพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางแฝงควางลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางเบา ที่เห็นเป็นจริง มันเป็นแค่เพียงมายา เหนื่อยล้าอ่อนแรงกับความจริงที่เป็น ว่ารักที่เห็นที่เคยไขว่คว้ามัน สุดท้ายความรัก กลับกลายเป็นเพียงแค่ควัน จาง และเลือนหาย
เอ่อทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ได้ให้ความร่วมมือกับมูลนิธิมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบห้า ปีแล้วนะคะเราได้แบ่งนักศึกษาที่มีจิตอาสาเนี่ยร่วมเป็นทีมงานของเราเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทุกๆปีปีละประมาณ สองร้อย คนตามเทศกาลสองเทศกาลด้วยกันก็คือเทศกาลวันเข้าพรรษากับเทศกาลวันปีใหม่ค่ะเทศกาลหนึ่งก็ตกประมาณ สิบ วันด้วยกันนะคะในแต่ละปีน่ะเราได้รับเงินบริจาคประมาณ สิบ ล้านบาทเป็นเงินที่มากพอสมควรชีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้เราได้รับบริจาคจากประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทแล้วค่ะก็เป็นเงินมหาศาลแต่ไม่เพียงพอหรอกนะคะถ้าหากท่านผู้ใดได้เห็นนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ยืนอยู่ตามห้างสรรพสินค้าถือกล่องรับบริจาคช่วยกรุณาเถอะนะคะเรายังต้องการเงินสมทบทุนอีกมากมายค่ะขอบคุณมากค่ะ
วิทิตคุณดูไม่สดชื่นเลย เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง สดชื่นไหม วิทิต หัวหน้า วิทิต
แบบเนี้ยมันไม่ work หรอกครับ
ลอง Ready Plus ใหม่ ได้ทั้งความสดชื่นใยอาหารและคลอโรฟิลล์อร่อย สดชื่นได้ประโยชน์โดน Ready Plus.
อยู่ต่างแดนเมืองไกลเหตุไฉนได้รู้จักกันเทพองค์ใด บันดาลให้เรานั้นได้พบสบตาชาติก่อนเคยทำบุญร่วมเจอจุนเกื้อกูลกันมาในชาตินี้จึง นำพาวาสนาไม่รักชื่นชมบอกสักคำเป็นไรเหตุไฉนใหญ่เฉยให้ตรมอย่ามาทำชมชมสุขอารมณ์สมรักจากไปสิ่งที่หวงเสียหายจะอับอายไม่มีมาใช้ของรักของตัวใครใครเก็บเอาไว้ให้คนรักชื่นตา เธอจะ อย่าลวงสิ่งที่หวงลิบอิ่มสวงทยาหายนา เธอจะ เมตตา หากแรมรารักห่างตาจะฆ่าตัวตาย เฝ้าแต่มองมองมองจับใจจ้องมองน้องทั่วกายบอกว่าอายอายอายส่วนตรงไหนถูกใจแน่กันหากชายใด รับรัก ไม่แปรพักให้ใจโศกสันจะให้ของเป็นรางวัลบอกกับฉันสิว่ารักสักคำ เธอจะ อย่าลวงสิ่งที่หวงลิบอิ่มสวงที่อย่าหายนา เธอจะ เมตตา หากแรมรารักห่างตาจะฆ่าตัวตายเฝ้าแต่มองมองมองจับใจจ้องมองน้องทั่วกายบอกว่าอายอายอายส่วนตรงไหนถูกใจแน่กันหากชายใด รับรักไม่แปรพักให้ใจโศกสันจะให้ของเป็นรางวัลบอกกับฉันสิว่ารักสักคำ
สวัสดีครับ ผมบีนจุลศักดิ์หานคุณเศรษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรอาภัสราอินตลาดชุมค่ะ
ครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ค่ำคืนเพื่อผู้พิการทางสติปัญญา วันรวมใจประชาเมตตาปัญญาอ่อน โดยมูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
ค่ะ
และที่จบไปเมื่อสักครู่ครับคุณแพรเป็นการแสดงจากน้องๆศูนย์ฝึกอาชีพ
ค่ะ
ปัญญาคารครับ
อืมนะคะซึ่งน้องๆก็มีความพิการทางสติปัญญานะคะก็คือน้องๆแดนเซอร์ที่เต้นอยู่ข้างหลังนะคะ
นะฮะ ใช่ครับ ใช่น้องๆแดนเซอร์ที่อยู่ข้างหลังครับ
คือถ้าคุณบีนไม่บอกเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่ทราบเลยว่าน้องๆเนี่ยเป็นผู้ที่มีความพิการอยู่ด้วย ซึ่งน้องๆทุกคนอย่างที่เราเห็นเนี่ยมีความพยายามแล้วก็ที่จะเรียนรู้ทักษะความสามารถแล้วก็ความรู้ให้ทัดเทียมทัดเทียมเท่ากับคนปกติเลยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับและนี่แหละครับคือความสามารถอีกหนึ่งอย่างของน้องๆเหล่านี้ครับ
ค่ะก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนที่เห็นอยู่ทางด้านขวามือของเราสองคนตอนนี้นะคะ เป็นภาพปัก cross stitch นะคะ โดยคุณสุจิตราโรจน์วัฒนานะคะ ได้นำมาให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็มีน้ำใจนะคะ ได้ร่วมประมูลนะคะ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดสมทบทุนเข้าโครงการของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ซึ่งภาพแรกค่ะ เป็นภาพปักนะคะ รูปฮกลกซิ่วค่ะ
ฮกลกซิ่วนะครับ
ค่ะ คือสามเทพเจ้ามงคลนะคะ ความหมายของภาพนี้นะคะ ก็คือให้ความสุข ให้ความเจริญก้าวหน้า ให้ความรุ่งเรืองนะคะ
ครับผม
ให้อายุยืน แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะภาพนี้นะคะ
แพ้ครับ ภาพนี้ขนาดเท่าไหร่
ขนาดกว้างนะคะ หกสิบสองเซนติเมตรนะคะแล้วก็ยาวแปดสิบสอง
หกสิบสองเซนติเมตรนะครับ
เซนติเมตรค่ะ
ครับผม และภาพที่สองที่อยู่ใกล้ผมนี่ครับแพร
ค่ะ
เป็นภาพรูปปักรักธรรมชาติ อืมโดยความหมายของ
สวยมากๆเลยนะคะ
รูปเนี่ยจะความหมายสื่อความหมายถึงการรักโลกครับ
ค่ะ
รักธรรมชาติครับ โดยขนาดของรูปนี้นะครับ มีขนาดกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเซนติเมตร ซึ่งทั้งสองภาพนี่อยู่ในกรอบหลุยสวยงาม
โอ้โหหรูหราเลยนะคะอืม
นะ หรูหรามากครับแพรครับ และที่สำคัญครับ สองภาพนี้สวยๆอย่างนี้
ค่ะ
ทราบไหมครับ ใช้เวลาปักนานเท่าไหร่
นานเท่าไหร่คะคุณบีน
หกเดือนครับแพร
หกเดือนเลยเหรอคะ
นะครับ ออกมาเป็นภาพสวยๆแบบนี้
แค่เดือนเดียวแพ้ว่าแพ้ก็จะแย่แล้วนะคะนี่หกเดือนเลยนะคะอืม
แย่แล้วใช่ไหมฮะ ครับผมงั้นไหนๆใช้เวลาเยอะขนาดนี้
ค่ะ
บีนขออนุญาตอย่างนี้เลยกันแพร
เริ่มประมูล
เริ่มต้นการประมูล
ค่ะ
นะครับ ที่ภาพละ หนึ่งหมื่น บาทครับผม
หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งภาพนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะ
ใช่ครับ
มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือน้องๆนะคะ
ฮะ
ก็โทรเข้ามาร่วมประมูลกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะคะ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หก ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนถึงเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที
ใช่ครับแพร
นะคะก็เราก็ยังรอคุณผู้ชมนะคะ โทรเข้ามาร่วมประมูลกันอยู่นะคะ ภาพสวยงามแบบนี้ใช้เวลาถึง หก เดือนด้วยกันนะคะก็อยากได้
ถูกต้องแพร
ให้ไปเป็นเจ้าของกันนะคะ เอาเป็นว่าคุณบินคะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังเพลงไพเราะไพเราะกันก่อนนะคะ
ครับ
จากนักร้องกิติมศักดิ์ของเราค่ะ เชิญชมค่ะ
เชิญครับ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ใครร้าวราน คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดธงเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดธงเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุนสยามใจ คุณยังยิ้มเสมอ
กว่า ห้าสิบ ปีแล้วที่สำนักงานเล็กๆแห่งนี้เป็นที่ที่เหล่าคนใจดีมาร่วมกันทำงานอาสาเพื่อหาแนวทางในการให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้พิการทางสติปัญญา หรือที่เราเรียกกันว่าคนปัญญาอ่อน กว่า ห้าสิบ ปีที่ได้เรียนรู้ทั้งจากประสบการณ์และข้อมูลที่ได้ค้นคว้าวิจัย ทำให้เราตระหนักว่าถึงไม่มีโอกาสใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่เด็กๆเหล่านี้สามารถเติบโตและใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขได้ หากได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านต่างๆเพื่อให้กล้ามเนื้อได้พัฒนาและพัฒนาทักษะทางการเรียนรู้เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวันง่ายๆ และเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ด้านอื่นๆต่อไป
ถ้าหากว่าเด็กไม่ได้รับการดูแลนะคะเด็กที่พิการทางสติปัญญาจะดาวลงไปเรื่อยๆค่ะในหลายเคสที่ได้ไปเยี่ยมเนี่ยเด็กบางคนนะคะซึ่งเคยได้ส่งมาที่ศูนย์และตอนหลังผู้ปกครองไม่มีเวลาก็ไม่ไม่ได้นำมาฟื้นฟูที่ศูนย์กลับไปก็จะเอ่อเริ่มการรับรู้น้อยลงนะคะกว่าการพูดจาไม่ไม่ไม่สามารถจะพูดได้ไม่สามารถจะสื่อสารได้บางคนกล้ามเนื้อก็ลีบอ่อนแรงลงไปทั้งๆที่เคยเดินได้เคย มีการโต้ตอบที่ดีได้แล้วก็มีการสื่อสารได้หากไม่ได้รับการฟื้นฟูก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะซึ่งเด็กพิการทางสติปัญญานั้น ไม่คงที่ค่ะต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องค่ะและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจึงจะทำให้เขาเป็นปกติหรือ พัฒนาจนสามารถช่วยตัวเองได้ค่ะ
แนวทางในการพัฒนาและฟื้นฟูใหม่ๆถูกนำมาใช้เพื่อสร้างเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สระว่ายน้ำทาราพัฒนามีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการบำบัดฟื้นฟูผู้พิการผู้บกพร่องในการเรียนรู้และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษให้ได้รับการพัฒนาร่างกายลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างคล่องตัวมากและยังช่วยเพิ่มทักษะให้กับน้องๆอีกด้วย แต่ปัจจัยสำคัญไม่ได้อยู่ที่การพัฒนาไปได้ของเด็กๆเหล่านี้เท่านั้น ครอบครัวและสภาพแวดล้อมในครอบครัวและชุมชนที่อาศัยอยู่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน คนปัญญาอ่อนหรือผู้พิการทางสติปัญญาส่วนใหญ่มักพบในครอบครัวยากจนในชุมชนแออัดและในส่วนภูมิภาค เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับการศึกษาต่อเนื่อง และคนพิการทางสติปัญญาที่เป็นวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาชีพช่วยเหลือตนเองซึ่งจริงๆแล้วหากได้รับการฝึกฝนคนเหล่านี้จะสามารถประกอบอาชีพง่ายๆได้หลายอย่าง
สำหรับเรื่องอาชีพนี่ ใน หัวข้อใหญ่ๆก็คืออันดับที่หนึ่งก็เช่นงานเกษตร งานเกษตรก็จะแยกเป็นงาน พืชผักสวนครัว แล้วก็ไม้ผล กับ เป็นสองอย่าง อย่างที่สองคือเรื่องของงานคหกรรม คหกรรมนี่เราก็แบ่งเป็นคหกรรมงานผ้า กับเรื่องอาหาร ครับ อย่างที่สามก็คือกลุ่มของศิลปะ ศิลปะก็มีศิลปะต่างๆศิลปะประยุกต์ศิลปะประดิษฐ์ก็แล้วแต่ครูผู้สอนจะกำหนดเนื้อหาครับ
ความไม่รู้ทำให้เด็กๆถูกเลือกให้มีชีวิตอยู่ไปวันๆเป็นภาระหนักของครอบครัว ทั้งๆที่หากได้รับการพัฒนาทักษะอย่างถูกต้องเขาจะสามารถช่วยเหลือตนเองในการใช้ชีวิตประจำวันได้ และบางคนจะสามารถเรียนรู้จนประกอบอาชีพช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้เลยทีเดียว มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จึงมุ่งขยายงานด้านสังคมสงเคราะห์สู่ชุมชนทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคโดยเน้นการให้ความรู้ในการดูแลผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาแก่ครอบครัวและอาสาสมัครในชุมชนเพื่อสร้างทัศนคติที่ดีและลดภาระในการพาเด็กๆไปยังศูนย์บริการที่อาจอยู่ห่างไกล
ทั้งแปดศูนย์นั้นก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันค่ะ ในขณะนี้เราก็กำลังทำเว็บไซต์ให้กับทั้งแปดศูนย์นะคะ เพื่อต่อไปเนี่ยจะได้มีการลิงก์แต่ละศูนย์มีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเว็บไซต์ที่สามารถที่จะติดต่อถึงกัน ต่อไปเขาก็จะจอยข้อมูลหรือเรื่องที่ดีๆให้กันทุกทุกศูนย์จะได้มีการปรับปรุงพัฒนาไปพร้อมๆกันค่ะ
กว่า ห้าสิบ ปีของการทำงานอย่างตั้งใจ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังคงมุ่งเดินหน้าสร้างโอกาสในการมีชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและครอบครัวโอกาสที่ก้าวเล็กๆจะก้าวเดินต่อไปในหนทางข้างหน้าอย่างมีพลัง
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ค่ำคืนแห่งผู้พิการทางสติปัญญาวันรวมใจประชาเมตตา ปัญญาอ่อนนะครับโดยมูลนิธิคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
ค่ะ
คุณแพรครับเมื่อกี้เราได้ให้ประมูลภาพ
ค่ะ
ปักคอสตีส
ใช่แล้วค่ะ
ไปสองภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวเลขล่าสุดมาแล้วนะคะซึ่งภาพแรกนะคะ
ครับ
ปักเป็นรูปฮกลกซิ่วสามเทพเจ้ามงคลนะคะตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่
ฮกลกซิ่ว ครับผม เท่าไหร่ครับแพร
สามหมื่นแปดพัน บาทค่ะคุณบีม
สามหมื่นแปดพันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะคะเป็น
รูปของผมรูปของผมแม่รูปของผม
อ่ารูปของผมนะคะเป็นรูปรักธรรมชาตินะคะ รูปนี้ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ
สี่หมื่นบาทแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้ตัวเลขทั้งสองตัวนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะยังไม่สิ้นสุดการประมูลนะคะ
ครับ ยังไม่สิ้นสุดนะฮะ
ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านนั้นสามารถโทรเข้ามาประมูลได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะคะ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะ
นะครับหวังว่าเลขศูนย์ท้ายเลขเหล่านั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ
และขณะนี้นะครับเราอยู่กับคณะกรรมการนะครับและคุณสายสมวงศาสุลักษณ์รองประธานมูลนิธิรักษาการแทนประธานมูลนิธิเพื่อคนปัญญา เพื่อคนตา เพื่อคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ
ค่ะ
และก็เพื่อมารับบริจาคให้กับผู้ที่มีน้ำใจมามอบบริจาคณห้องส่งททบห้าแห่งนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะเอาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ
นะครับ ครับผมท่านแรกครับคุณสมทรงยนตรลักษณ์และคณะบริจาคเป็นเงิน สามแสน บาทครับ และท่านที่สองนะครับคุณสุจิตราโรจน์วัฒนะและคณะบริจาคเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทครับซึ่งคุณสุจิตราเนี่ยครับเป็นผู้ลงมือปักคอสติช
ปัก cross stitch ด้วยระยะเวลาหกเดือนนะคะนี่คือ
ด้วยมือของท่านเอง หกเดือนนะครับ
โฉมหน้าผู้ปักรูปทั้งสองของเรานะคะ
ถูกต้องครับแพรครับ
ต้องขอบพระคุณนะคะ
และท่านต่อไปครับคุณสุภานันท์ชนจรารักษ์และคณะ บริจาคเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทครับ และท่านต่อไปครับคุณอรุชาจารุกูลนุกิจและคณะโดยอาจารย์ประจักษ์แสงสว่างเป็นผู้แทนมอบนะครับบริจาคเป็นเงิน สองแสน บาทครับ ท่านต่อไปครับคุณมาลาหานสวัสดิ์และคณะ บริจาคเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ ท่านต่อไปครับมูลนิธินายอมร จงจิตรนันท์ โดยคุณวาสนาสุราฤทธิ์นะครับเป็นผู้แทนมอบบริจาคเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะคุณวินัยรุ่งฤทธิเดชและคณะค่ะบริจาคเป็นจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะโอ้โห
ต้องมีเลขมีความหลังกับเลขหนึ่งแน่ๆนะครับ
แน่นอนนะคะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นเลขมงคลหรือเปล่าจะเป็นเลขดี่นะคะ
ใช นะครับ
ขอบพระคุณนะคะลำดับต่อไปวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์โดยดรเบญจมาภรณ์คุณรังสีผู้อำนวยการผู้แทนมอบจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ ลำดับต่อไปค่ะวรมิตรรักเซ็นเตอร์สมุทรปราการโดยคุณวิชัยและคุณสุชีราตันตยานุกรเจ้าของและผู้จัดการจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ ลำดับต่อไปอาจารย์เจษฎารักษาและคณะจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ วุฒิศักดิ์คลินิกค่ะโดยคุณปุญญาพรธนัชชวลัยรองประธานเจ้าหน้าที่บริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดจำนวน ห้าหมื่น บาทค่ะ
อืม
ค่ะและสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสอนการแสดงบางกอกรามาโดยคุณอติรุธขวัญเมืองมอบผ้าอ้อมเด็กนมและอุปกรณ์กีฬาให้กับมูลนิธิ ขอบพระคุณค่ะ
มีนางงามมาด้วยนะครับ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะแหม
ครับผม
ความใฝ่ฝันอยากจะสวมมงกุฎบ้าง
จริงหรือเปล่าครับแพร
เดี๋ยวลองไปซื้อเล่นมาใส่ละกันนะคะไม่มีโอกาสนะคะนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆน้ำใจนะคะทั้งจากทุกท่านที่อยู่ณที่นี้แล้วก็อีกหลายพันน้ำใจจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ซื้อเล่นเลย <laughs> ครับผม ทั้ง ใช่ครับ
นะคะ
แล้วเรายังเปิดรับทุกๆน้ำใจจากทุกๆท่านที่อยู่ทางบ้านอีกนะครับจากทางไหนครับ
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะหมายเลข ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม